สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำท่าการบริหารของออฟฟิศซินโดรมง่ายๆนะครับ ก็จะมีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูนะครับ แต่ว่าก่อนไปดูท่าเดี๋ยวเราแนะนำสมาชิกกันทีละคนก่อนนะครับ ครับ รหัสนักศึกษา 67121490204ธีรพัฒน์ปริญญาเลิศนะครับ สาขาวิทย์กีฬาครับ
สวัสดีครับ นายชัยวัฒน์คณะครับรหัสนักศึกษา 67121490205 สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายครับ
สาขา
ผมนายณัฐวุฒิ มณีวงศ์ครับ รหัสนักศึกษา 67121490111 สาขาวิชา วิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายครับ
สวัสดีครับ ผมนายศักดาบ้านกลางนิลมรหัสนักศึกษา 67121490217 สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายครับ
สวัสดีครับผมนายวุฒิชินสุวรรณนักศึกษา 67121490119 สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายครับ
ผมนายคทาวุฒิคำอยู่ครับ รหัสนักศึกษา 67121490108 ครับ สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายครับ
ผมนายศิรวิทย์ศรีปลื้มครับ รหัสนักศึกษา 67121490220 ครับ สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายครับ
ครับท่าที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นท่าง่ายๆที่ว่าเอาไว้รักษาออฟฟิศซินโดรมนะครับก็ ท่าแรกครับโดยทำมือประสานเอาไว้เหนือท้ายทอยครับ อย่างนี้ แล้วก็หลังตรงครับไม่เกร็งคอ ค่อยๆกดศีรษะลงให้ก้มคอลงจนตึงบริเวณหลังคอนะครับ ประมาณ1-10 วิ แบบช้าๆนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นแล้วก็ทำใหม่ สักประมาณ3เซตครับท่าแรก
ที่สองนะครับ ใช้ข้อมือซ้ายอ้อมหลังศีรษะด้านขวากดลงมา จนรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อคอและบ่าขวานะครับ นับ1 ถึง 10แบบช้าๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอนับถึง10แล้วนะครับ ค่อยๆผ่อนมือออกทำสลับกับอีกข้างนะครับ
ท่าที่สามนะครับ ยกแขนขวาไปทางด้านซ้าย ในท่าเหยียดศอกตรง เอามือซ้ายงอศอกดันแขนขวาบริเวณเหนือศอก เข้าหาลำตัวมากขึ้น นับ1 ถึง 10ช้าๆนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วค่อยๆผ่อนมือออกนะครับทำสลับข้าง
ที่สี่นะครับ ยกแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะ งอศอกขวาจนกว่า มือขวาจะแตะไหล่ซ้าย ใช้มือข้างซ้ายดันศอกขวาเข้าหา ตัวค้างไว้ นับ1 ถึง 10นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับทำอีกครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่าที่5นะครับเหยียดแขนขวาไปด้านหน้า กระดกข้อมือขึ้นใช้มือ ซ้ายดันบริเวณนิ้วเพื่อกระดกข้อมือขึ้นเข้าหาตัวจนรู้สึกว่าตึงนับ1 ถึง 10ช้าๆทำสลับกับอีกครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำอีกครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
6นะครับเหยียดแขนขวาไปด้านหน้ากระดกข้อมือลงใช้มือซ้ายจับบริเวณหลังมือเพื่อกระดกข้อมือลงเข้าหาตัวจนรู้สึกตึงนับ1 ถึง 10ช้าๆนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วสลับทำอีกข้างนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ
ท่าที่7นะครับ เอามือไขว้หลังครับ จากนั้นเอียงศีรษะไปด้านขวาพร้อมกับดึงมือ ค้างไว้10 วินะครับ ทำสลับกัน ครับ
ครับต่อไปนะครับก็เป็นท่าออกกำลังกายแบบว่าบริหารออฟฟิศซินโดรมแบบนั่งเก้าอี้บ้างนะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับจะเป็นง่ายๆท่าพื้นฐาน basic ครับก็คือเขม่าท้อง แล้วก็ยืดหลังขึ้นครับ ทำซ้ำกี่ทีก็ได้ครับ ยืดขึ้น
ท่าที่สองนะครับท่าหงายหลัง ยืดหลังให้เต็มที่แล้วก้มหน้าลงบนโต๊ะนะครับ
ท่าที่สามนะครับท่ามองดูหน้าท้อง พยายามก้มหลังให้ได้มากที่สุดในขณะที่ก้มหน้ามองท้อง
ท่าที่4นะครับท่าก้มศีรษะคำนับ กอดอกกางขาออกพร้อม ก้มศีรษะลง จะทำกี่ครั้งก็ได้นะครับ
ท่าที่5นะครับท่ายืดหลัง ขยับตัวนั่งขอบเก้าอี้ ยืดหลังช้าๆหายใจเข้าลึกๆให้หน้าอกขยาย
ท่าที่6นะครับท่างอและยืดข้อเท้า ยกขาทั้งสองข้างขึ้นเล็กน้อย แล้วงอและยืดข้อเท้านะครับ
ท่าที่7นะครับ เอามือประสานกันไปด้านข้างนะครับ และยืดออกครับ ทำค้างไว้20 วินะครับทำ2ครั้งนะครับหลับตา